กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ต้มเปื่อยกระเพาะหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง อู้จึงว่า น้ำจิ้ม <laughs> ต้องบอกบ่ถูกเดี๋ยวขอกินก่อนสักกำเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำจิ้ม ลูกต้อมเข้าโรงพยาบาลแหมแล้วพ่อแม่พี่น้อง และนี่หีปลาลูกไปโรงพยาบาล น้ำจิ้มนี่ ต้องปิกมาเอาของก่อนพ่อแม่พี่น้อง แฟนเนี่ยไว้เป็นน้ำจิ้มมะนาว ตัวทำเองก็ยังไม่ได้จิ้มเจียบพ่อแม่พี่น้อง ก็นึกว่าแฟนใส่ ใส่พริก ก็เลยอยากจะเปลี่ยนรสชาติเป็นน้ำจิ้มแจ่วขม อืม ตีกันจะเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จะส้มกับบ่ส้มจะขมกับบ่ขม อืม ไปไปคั่วมัน อืม มัน เดี๋ยวไปคั่วไปก่อน อืม ก่อนตี้ต้อมจะนั่งกิ๋นก็หื้อแล้วนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง หื้อไก่ต้ม สองปีกสะโพก แล้วก็สะโพกน่องใหญ่ๆ เอาไก่จนมาลาบ ป้อแม่ปี้น้อง ตั๋วใหญ่ขนาด ลาบได้กึ่งตั๋ว จิ้นนี่ <laughs> สุดยอดแห่งความเหนียว ป้อแม่ปี้น้อง จิ้นไก่จน ปอละหมอม มีคนกิ๋นก่อน อืม อ่ะอืมชื่อห้ามมากวนนะ เป็นบางคนคอมเมนต์ประมาณพี่น้อง ว่า บ่อินดูหมากา หมามันล้อบ่สงสารมันกา เข้าใจป่ะแม่พี่น้องแต่เวลาเออตอนกินเนี่ยมันจะมากวนเนี่ย อืม ตัดแดดพอดี อ่าไป ไปก่อน อืมไปก่อน รสชาติน้ำจิ้ม ดีขมกับมะนาวผสมกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> รสชาติเหมือนมะนาว บีบมะนาวใส่แล้วก็บีบเปลือกมันใส่ตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส้มๆ ขมๆ รสชาติเหมือนแบบขม เอ้ย ส้มมะนาวแล้วก็ขมเปลือกมะนาวเนี่ย อู้ <laughs> ลืมจิ้มก่อน ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศตี้บ้านต้อมเมื่อคืน เปิ้นเอาน้ำเข้าต้งเข้านา ป้อแม่ปี้น้อง ได้เฮียง กบเขียดฮ้อง ป้อแม่ปี้น้อง อย่างกับบรรยากาศหน้าฝนน่ะ อืม แดดแฮงขนาดป้อแม่พี่น้อง แดดแห้งจะอี้แล้วก็ลมบ่พัดนะป้อแม่พี่น้อง บรรยากาศอบขนาด ใบไม้นิ่งมั้ยนะ บ่โซ่บ่เซ่ให้กำล่าลมอะ ใบไม้บ่ขยับเลยอะป้อแม่พี่น้อง ต่อไป บ่ว่าอาหารนักบ่นักต้อมก็ว่าจะหื้อสอน ต้อมกิ๋นแล้วดีกว่าเนาะป้อแม่พี่น้อง เอาหื้อมันเป๋นกฎไปเลย บ่อั้นป้อแม่พี่น้อง กวน เดี๋ยวจะต้องขยายกิ๋นข้าวขนาดป้อแม่พี่น้องยังปอกิ๋นได้ เหมือนกิ๋นเปลือกมะนาวเลยป้อแม่พี่น้องส้มๆขมๆ เอาละป้อแม่ปี้น้อง กระเพาะหมูก็จะออกกรุบๆเนาะป้อแม่ปี้น้อง กรุบๆกรอบๆ แล้วแต่ต้มนะ ถ้าจะต้มเปื่อยก็เปื่อยได้เลยป้อแม่ปี้น้อง อันนี้ต้มใส่หลัวสักประมาณ ใส่หลัวประมาณห้าก้อมป้อแม่ปี้น้องเนาะ หมดหลัวห้าก้อมแล้วก็เอาออกมาเลยป้อแม่ปี้น้อง ก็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 โอเคอยู่เนาะป้อแม่พี่น้อง ก็ก็มีมีความเหนียวมีความกรุบอยู่เนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ ต้มต้มกับกระทะใหญ่ แล้วก็เอาฝาฝาซึ่งขอบเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมันละอุอยู่ตรงไหน ก็มีความเหนียวกรุบกรุบป้อแม่พี่น้องต้มอยากได้ประมาณเนี้ย ถ้าเปื่อยล่ำก็ก็ก็บ่ได้รสชาติของกรุบกรุบกรอบกรอบเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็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 ล้ำเนาะป้อแม่พี่น้อง แต่น้ำจิ้มป้อแม่พี่น้องผิดพลาดทางเทคนิคขนาดเนาะบ่ได้จิ้มเลยแหมอย่างแหมอย่างต้มหีบตัวป้อแม่พี่น้องเนาะต้มหีบตัว ก็เลยบ่ได้จิ้มก่อนเนาะก็ใส่ตึงมะนาวใส่ตึงเอ่อดีขมเนาะป้อแม่พี่น้องโอ้รสชาติเหมือนกินมะนาวทั้งเปียกเปลือกกันเนาะป้อแม่พี่น้อง อู้แต่ก็เอา กินได้อยู่ป้อแม่พี่น้องเพราะว่าใครอยากกินข้าวขนาดเนาะป้อแม่พี่น้องแล้วก็ต้องก็ต้องขออนุญาตไปเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของให้แฟนก่อนเน้อเนาะ ก็เอ่อลูกต้องบ่สบายแล้วก็ต้องต้องนอนโรงพยาบาลเนาะประมาณถ้าจะหนึ่งคืนเนาะป้อแม่พี่น้อง ก็ไอก็มีเสมหะหนักเนาะป้อแม่พี่น้องก็ก็คุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ อบยาป้อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ก็ก็ ก็ฆ่าเชื้อน่ะหลักๆเนาะป้อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็เก็บข้าวเก็บของให้แฟนเนาะป้อแม่พี่น้องเพราะว่าห้องเฝ้าไข้เปิ้นให้เฝ้าได้คนเดียวเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ก็บ่แน่เนาะป้อแม่พี่น้องถ้าถ้าบ่เป็นต้อมก็ต้องเป็นแฟนเนาะไผสักคนที่เฝ้าลูกเนาะป้อแม่พี่น้อง ก็ก็ละอ่อนน้อยเนาะลูกต้อมได้เจ็ดเดือนแล้วเน้อเนาะป้อแม่พี่น้องได้เจ็ดเดือนแล้วแล้วก็ ละอ่อนช่วงนี้ก็บ่สบายมันเนาะป้อแม่พี่น้องเดี๋ยว เนี่ยตอนกลางวันตอนเนี้ยร้อนป้อแม่พี่น้องแล้วตกบ่คืนมาอากาศเย็นแล้วเห็นยังบ้านต้อมใกล้ตงใกล้นาเนาะมันเย็นชื่นน่ะ มันมันมันใกล้ตงใกล้นาใกล้ธรรมชาติเนี่ยนะป้อแม่พี่น้องมันมันก็จะออกเย็นๆชื่นๆนะเนี่ยก็บ่สบายมันเนาะป้อแม่พี่น้องไปโรงพยาบาลมันอาทิตย์สองอาทิตย์เตี่ยเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้ต้อมสายจิมเนอร์เนาะป้อแม่พี่น้องเดี๋ยวต้อมก็ขออนุญาตไปเก็บข้าวเก็บของก่อนเน้อเนาะ ก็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  ฝากเป็นกำลังใจสู้ๆกันกูคนเนาะสำหรับพ่อแม่เอ่อที่มีลูกน้อยบ่ถึงขวบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่สบายมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สู้ๆกันเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องปะกันคลิปหน้านะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรหยังสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม